จะพาไปกินอาหารไทยอร่อยรสจัดจ้าน กุ้งแม่น้ำเผาขึ้นชื่อ แต่ละเมนูก็ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน บอกเลยครับมีแต่เมนูเด็ดทั้งนั้น
ผมเห็นแล้วหิวตามเลยครับ น่ากินทั้งนั้นเลย
แถมบรรยากาศดีลมเย็นๆติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยครับน้องพี่
ผมอยากตามพี่ไปแล้วครับ พี่ไปกินที่ไหน
นี่เลยครับ พี่มากินที่ร้านบ้านชิดกรุงกุ้งเผา ครัวไทยริมน้ำเจ้าพระยา อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ เข้าไปในร้านกัน ภายในร้านตกแต่งแบบสมัยเก่าย้อนยุค สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นโล่งสบายเลยครับ มีโต๊ะให้นั่งเยอะมากๆ แถมกว้างขวางอีกด้วย ได้ยืนมองออกไปจากโต๊ะที่นั่ง แม่น้ำเจ้าพระยากว้างใหญ่มากเลย บรรยากาศดีจริง ๆ ครับ ต้องมากันแล้ว สั่งอาหารรอกันก่อน มีเมนูอาหารไทยให้เลือกเยอะมากๆ เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะสั่งอะไรมาบ้างครับ ระหว่างรอเมนูมาเสิร์ฟก็ขอจิบน้ำมะตูมชื่นใจก่อน หอมอร่อยสดชื่นมากเลย เดินเล่นดูบรรยากาศตรงท่าน้ำกันครับ
โอ้โห พี่นั่นเรืออะไรครับ ทำไมยาวจังเลย
อ๋อ นั่นเป็นเรือขนทรายครับน้องพี่
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ยาวมากๆเลย
น้องพี่มาดูตรงนี้เห็นนั่นไหม
โอ้โห ทำไมปลาเยอะจังเลยครับ
ปลามากินอะไรไม่รู้ครับ เยอะจริงๆ ไปขึ้นข้างบนกัน อาหารทยอยมาเสิร์ฟแล้วครับ ไปดูกันเลยดีกว่าจะสั่งเมนูอะไรมากินบ้าง เมนูแรกแกงคั่วหอยขม ผัดสตอกุ้งสับ ยำไข่เป็ดนาชิดกรุง ผัดมะเขือเหยาปลาเค็ม น้ำพริกโจร ข้าวผัดมันกากหมู ต้มยำปลาคังน้ำใส หมูผัดกะปิ หอยแครงแซ่บมาแล้วจะไม่สั่งไม่ได้กุ้งเผาตัวโตๆมันเยิ้มๆครับ ตอนนี้หิวมากแล้วมากินกันเลยดีกว่า ตักข้าวผัดมันกากหมูร้อนๆเลยงาม หอมอร่อยมากครับเพิ่งเคยได้ลองกินครั้งแรกเลย พี่บอกแล้วใครได้ลองชิมต้องติดใจ เชื่อไหมครับที่เห็นจานโตๆผมกินหมดเกลี้ยงเลย นี่ครับ แกงคั่วหอยขม หอยขมเสิร์ฟมาแบบแน่น ๆ เลย รสชาติหอมเข้มข้น หอยขมนี่คือหนึบหนับหนึบหนับในปากเลยครับ ถูกใจผมมากๆเลย
พี่ครับพ่อกับแม่ผมก็ชอบ
มาต่อกันด้วยน้ำพริกโจรครับ กุ้งตัวโตๆกินคู่กับสายบัว โอ้โห กินกับผักเครื่องเคียงอร่อยจริง ๆ ครับ เป็นเมนูที่กินครั้งแรกอีกแล้ว ว้าวๆเลยครับ ต่อกันด้วยผัดมะเขือเหยาปลาเค็ม รสชาติหอมหวานอร่อยมาก กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันสุดๆ เห็นแล้วต้องกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียว กับเมนูผัดสตอกุ้งสับเด็ดจริงครับ ต่อด้วยหมูผัดกะปิเครื่องแน่นๆ หมูนุ่มหอมกะปิถึงเครื่องมากครับ มาต่อกันด้วยอีกหนึ่งเมนูเด็ดเลย กับยำไข่เป็ดนาชิดกรุง เห็นกันไหมครับ ไข่เป็ดนี่เยอะมาก ราดเครื่องคู่กับน้ำราดเนี่ยโอ้ยทีเด็ด มาซดน้ำร้อนๆด้วยต้มยำปลาคังน้ำใสครับ เนื้อปลาคังนี่หั่นมาแบบเป็นชิ้นพอดีคำ ดูสิครับ เนื้อล้วนๆหนังหนึบๆเลย หอมแซ่บอร่อยถึงใจจริงๆ สดน้ำโล่งคอมาก ยังไม่พอแค่นี้ต่อด้วยหอยแครงแซ่บครับ ตัวโตๆราดน้ำจิ้มมาแบบเครื่องจุกๆ หอยเนื้อแน่นหวานน้ำจิ้มถึงเครื่องมาก ใครชอบหอยแครงต้องสั่งเลยแหละครับ
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ โอ้โห นั่นมันกุ้งเผา
ใช่ครับน้องพี่มันกุ้งเผาเยิ้มๆเลย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินคู่กับข้าวกากหมู ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ฉันได้ลึกซึ้ง
พี่ร้องเพลงเลยเหรอครับ
ใช่ครับน้องพี่ พี่ขอบรรยายความอร่อยของกุ้งเผาผ่านเนื้อเพลงเลยแล้วกันครับ เพราะกุ้งสดเนื้อแน่นหนึบหวานมาก อิ่มแล้วล่ะครับ มาต่อกันด้วยขนมหวานกันดีกว่า เป็นไอติมจิลาโต้เนื้อเหนียวนึบที่แยกรสนมกับรสผลไม้ออกกันคนละฝั่งครับ ที่กินอยู่เป็นรสมะม่วง อร่อยเข้มข้นอยากให้ลองสั่งมากๆครับ
ของชอบผมเลยครับ ผมอยากกิน
และนี่เป็นอีกหนึ่งขนมหวานถ้วยโปรดของพี่เลย เป็นลูกตาลลอยแก้วใส่เนื้อขนุนด้วย เย็นสดชื่นเนื้อลูกตาลนี่หนุบหนับหนุบหนับ และมีความหอมของเนื้อขนุน โอ้โห เข้ากันจริงๆครับ วันนี้ทั้งอิ่มทั้งฟินมากๆ ขอนั่งจิบน้ำเสาวรสน้ำผึ้งอินไปกับบรรยากาศยามเย็นริมแม่น้ำก่อนกลับกันครับ